ชัยถือห่อข้าวกองหนึ่งใส่ตะกร้า เดินลัดเลาะไปตามทางดินมืดๆ มีเพียงไฟแช็กเล็กที่คาดวัวส่องแสงริบหรี่ พอไปถึงโคนต้นโพธิ์ เขาก็วางห่อข้าวไว้เรียงรายตามรากไม้ใหญ่ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วก็ขอให้มากินเอาเด้อ ข้าวปลาอาหารที่ลูกหลานได้ทำให้ ส่วนผีเร่ร่อนก็กินนำกัน อย่าได้หิวโหย เขารีบเดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกไม่ค่อยดีนัก เมื่อกลับถึงบ้าน เขาเข้าห้องนอนทันที หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไลฟ์สั้นๆ ในเฟซบุ๊ก เหมือนเป็นนิสัยของวัยรุ่นที่อยากบันทึกสิ่งแปลกๆ ในคลิปนั้น เขาพูดติดตลกว่า คืนนี้เอาห่อข้าวไปวางให้ผีแล้วเด้อ บรรยากาศโคตรหลอน เสียงหมาหอนทั้งบ้านทั้งเมืองเลย เอ้า ฟังเบิ่ง ฟังเบิ่ง ไม่นานหลังจากพูดจบ เสียงก๊อกก๊อกก๊อกก็ดังขึ้นจากประตูห้องของเขา เขาหัวเราะแล้วพูดว่า คงแม่มาตามแน่ๆ เขาเดินไปไขประตูออก แต่สิ่งที่กล้องจับได้คือ ความว่างเปล่า ไม่มีใครยืนอยู่หน้าห้องเลย เขาชะโงกมองซ้ายมองขวาเงียบกริบ ก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อนแล้วพูดว่า โอ้ย คงหูฝาดบอกกันลมพัดประตูแหนละ เขาปิดประตู เดินกลับไปวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ แล้วเอนตัวลงบนเตียง หลังจากนั้นไม่นาน คลิปก็จบลง รุ่งเช้าวันต่อมา แม่คำสวัยเอะใจเพราะลูกชายยังไม่ออกจากห้อง ทั้งที่ปกติชัยจะตื่นแต่เช้าไปช่วยพ่อให้อาหารควาย แม่ตะโกนเรียกอยู่หลายครั้งแต่ไม่มีเสียงตอบ พ่อเลยเดินไปเคาะประตูแรงขึ้น จนกระทั่งต้องใช้แรงงัดเข้าไป เมื่อเปิดออกมา สิ่งที่เห็นทำเอาทั้งสองแทบช็อก ชัยนอนนิ่งอยู่บนเตียง ดวงตาปิดสนิทเหมือนคนนอนหลับ แต่เมื่อเขย่าตัวเรียกก็ไม่ตอบสนอง ลมหายใจไม่มีแล้ว ร่างกายเย็นเฉียบ เขาเสียชีวิตไปแล้ว ในภาคอีสาน เมื่อเข้าช่วงเดือน 9 ใกล้ถึงออกพรรษา งานบุญหนึ่งที่สืบต่อกันมาแต่โบราณ คือบุญข้าวประดับดิน คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า คืนก่อนวันงานนั้น เป็นคืนที่โลกของคนเป็นกับโลกของวิญญาณเปิดเชื่อมถึงกัน วิญญาณทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว หรือสัมภเวสีไร้ญาติเร่ร่อน จะได้ขึ้นมากินอาหารที่ลูกหลานนำมาทำบุญถวาย ชาวบ้านจะพากันห่อข้าวด้วยใบตอง ใส่อาหารพื้นบ้านง่ายๆ เช่นข้าวเหนียว ปลาแดกปิ้ง ไข่ต้ม ข้าวจี่ หรือบางบ้านก็ใส่หมากพลู บุหรี่ ตามที่เชื่อว่าผู้ล่วงลับชอบกิน แล้วนำไปวางไว้ตามโคนต้นไม้ใหญ่ โดยเฉพาะต้นโพธิ์ ที่ถือว่าเป็นต้นไม้มงคล มีเทวดาและผีสถิตอยู่ ค่ำวันนั้น บ้านของแม่คำสวัยก็คึกคักไม่ต่างจากบ้านอื่นๆ ในหมู่บ้าน แม่คำสวัยห่อข้าวด้วยมือที่ชำนาญ ท่ามกลางกลิ่นใบตองกล้วยสดหอมกรุ่น ชัย ลูกชายวัย 20 ปี กำลังช่วยแม่ห่อด้วยความตั้งใจ ลูกเอ๋ย คืนนี้ให้ช่วยแม่ทำหลายๆ ห่อเด้อ ปีนี้เฮาสิทำเผื่อญาติที่ตายไปหลายคน ทั้งตายาย ปู่ย่า แล้วก็เผื่อผีเร่ร่อนแน่ พวกบ่มีญาติให้ของกิน แม่คำสวัยพูด พลางมองไปยังกองห่อข้าวที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ชัยเป็นเด็กหนุ่มรูปร่างสันทัด ขยันขันแข็ง เขาไม่เคยขัดคำแม่เลยสักครั้ง โดยเฉพาะเรื่องงานบุญ เขารู้ดีว่าความเชื่อเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนเฒ่าคนแก่ถือมั่นมานาน แม้ว่าในใจลึกๆ จะยังมีคำถามว่า วิญญาณมันจะมากินจริงบ่น้อ แต่เขาก็ไม่กล้าพูดออกไป พอเสร็จงานห่อข้าว ชัยอาสานำห่อข้าวไปวางที่ต้นโพธิ์ท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นต้นโพธิ์ใหญ่เก่าแก่กว่า 200 ปี ตั้งตระหง่านกลางลานวัดร้างเก่า ชาวบ้านเล่ากันว่าที่ตรงนั้นมีผีเฝ้าอยู่ ไม่ใช่แค่ผีญาติ แต่เป็นผีมเหสักที่คอยดูแลสัมภเวสีทั้งหลาย เวลาล่วงเลยจนถึงเกือบเที่ยงคืน พ่อกับแม่บอกให้เขารอจนดึกหน่อยจึงค่อยไป เพราะเชื่อว่าผีจะเริ่มออกมาเอาของกินหลังเที่ยงคืนไปแล้ว เมื่อเข็มนาฬิกาเดินผ่านเที่ยงคืนไปไม่นาน เสียงหมาหอนก้องไปทั่วหมู่บ้าน มันหอนรับกันเป็นทอดๆ ตั้งแต่หน้าหมู่บ้านไปถึงท้ายหมู่บ้าน ทำให้บรรยากาศยิ่งวังเวง ชัยถือห่อข้าวกองหนึ่งใส่ตะกร้า เดินลัดเลาะไปตามทางดินมืดๆ มีเพียงไฟแช็กเล็กที่คาดวัวส่งแสงริบหรี่ พอไปถึงโคนต้นโพธิ์ เขาก็วางห่อข้าวไว้เรียงรายตามรากไม้ใหญ่ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วก็ขอให้มากินเอาเด้อ ข้าวปลาอาหารที่ลูกหลานได้ทำให้ ส่วนผีเร่ร่อนก็กินนำกัน อย่าได้หิวโหย ชัยพึมพำเบาๆ ก่อนจะไหว้สามครั้ง ขณะนั้นเอง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านจนเขาขนลุกซู่ ทั้งที่อากาศปลายฤดูฝนยังอับอ้าวอยู่ เขารีบเดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกไม่ค่อยดีนัก เมื่อกลับถึงบ้าน เขาเข้าห้องนอนทันที หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไลฟ์สั้นๆ ในเฟซบุ๊ก เหมือนเป็นนิสัยของวัยรุ่นที่อยากบันทึกสิ่งแปลกๆ ในคลิปนั้น เขาพูดติดตลกว่า คืนนี้เอาห่อข้าวไปวางให้ผีแล้วเด้อ บรรยากาศโคตรหลอน เสียงหมาหอนทั้งบ้านทั้งเมืองเลย เอ้า ฟังเบิ่ง ฟังเบิ่ง ไม่นานหลังจากพูดจบ เสียงก๊อกก๊อกก๊อกก็ดังขึ้นจากประตูห้องของเขา เขาหัวเราะแล้วพูดว่า คงแม่มาตามแน่ๆ เขาเดินไปไขประตูออก แต่สิ่งที่กล้องจับได้คือ ความว่างเปล่า ไม่มีใครยืนอยู่หน้าห้องเลย เขาชะโงกมองซ้ายมองขวาเงียบกริบ ก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อนแล้วพูดว่า โอ้ย คงหูฝาดบอกกันลมพัดประตูแหน่ละ เขาปิดประตู เดินกลับไปวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ แล้วเอนตัวลงบนเตียง หลังจากนั้นไม่นาน คลิปก็จบลง รุ่งเช้าวันต่อมา แม่คำสวัยเอะใจเพราะลูกชายยังไม่ออกจากห้อง ทั้งที่ปกติชัยจะตื่นแต่เช้าไปช่วยพ่อให้อาหารควาย แม่ตะโกนเรียกอยู่หลายครั้งแต่ไม่มีเสียงตอบ พ่อเลยเดินไปเคาะประตูแรงขึ้น จนกระทั่งต้องใช้แรงงัดเข้าไป เมื่อเปิดออกมา สิ่งที่เห็นทำเอาทั้งสองแทบช็อก ชัยนอนนิ่งอยู่บนเตียง ดวงตาปิดสนิทเหมือนคนนอนหลับ แต่เมื่อเขย่าตัวเรียกก็ไม่ตอบสนอง ลมหายใจไม่มีแล้ว ร่างกายเย็นเฉียบ เขาเสียชีวิตไปแล้วโดยไม่ทราบสาเหตุ เสียงร้องไห้คร่ำครวญดังลั่นไปทั่วบ้าน ข่าวการตายของชัยแพร่ไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ยิ่งเพิ่มความขนลุกเมื่อมีคนเล่าว่าได้ดูคลิปที่เขาโพสต์เมื่อคืนก่อนตาย ในคลิปนั้นทุกคนได้ยินเสียงเคาะประตูชัดเจน และเห็นเขาเดินไปเปิด แต่กลับไม่พบใคร บ่แน่ว่าผีที่มันมากินห่อข้าวเมื่อคืน มันสิได้ตามลูกชายเฮากลับมาเด้อ หญิงชราผู้เฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้านพูดเบาๆ พลางสั่นหัว หลังจากงานศพของชัยผ่านไป ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว ต้นโพธิ์ท้ายหมู่บ้านยิ่งกลายเป็นสถานที่ไม่มีใครกล้าไปยามค่ำคืน บางคนเล่าว่าเห็นเงาคนเดินวนเวียนอยู่ใต้ต้นโพธิ์ในคืนเดือนมืด เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง แม่คำสวัยก็ยังคงทำห่อข้าวประดับดินต่อไปทุกปี แต่ทุกครั้งที่เอาไปวาง เธอจะพนมมือภาวนาเสมอว่า ลูกชายเอ๋ย ถ้ามีจริงก็ให้กินเอา แต่อย่าได้มาเอาชีวิตคนเป็นอีกเลย จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของชัยยังคงถูกเล่ากันต่อในหมู่บ้าน ว่าเป็นอุทาหรณ์ของรุ่นหลัง ให้รู้ว่าคืนบุญห่อข้าวประดับดินนั้น ไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่คือสะพานเชื่อมโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณ หากไม่ระมัดระวัง หรือไปลบหลู่โดยไม่รู้ตัว อาจต้องสังเวยด้วยชีวิต มีคนพยายามอธิบายว่าการตายของชัยอาจมาจากโรคประจำตัวที่ไม่มีใครรู้ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนยังสงสัยก็คือ คลิปเสียงเคาะประตูที่ยังคงอยู่ในโทรศัพท์ของเขา ทุกครั้งที่มีคนเปิดดู ต่างก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศเย็นวูบ เหมือนมีสายตาใครบางคนกำลังมองอยู่จากมุมมืด จนถึงปัจจุบัน ไม่มีใครกล้าลบคลิปนั้นออก ทุกคนปล่อยให้มันอยู่ในเฟซบุ๊กของชัยเหมือนเป็นอนุสรณ์ และเป็นคำเตือนว่า บางครั้งแขกที่มาเคาะประตูในคืนนั้น อาจไม่ใช่คนเป็นก็ได้
ก่อนจบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ